ตะกร้าใหญ่ของมนนะคะ แล้วก็ตะกร้าเล็ก ตะขอของน้องปอน แล้วก็มีตะกร้า ตะขอของน้องปอนเนาะ แล้วก็มีตะกร้า บัตเตอร์ฟลายนะคะ ผีเสื้อของพี่แม็กซ์นะคะ จากอังกฤษนะคะ เดี๋ยวถือไปให้นะคะ สวยงามมากนะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ ถ้าท่านใดต้องการตะกร้านะคะ สวยๆนะคะ ใบเล็กเป็นกระเป๋าหิ้วได้นะคะ ก็สั่งกับน้องนิตยาได้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการผูกผ้าของกลุ่มแม่บ้านสรศรี ตรงคล้องนี้นะคะ สวยงามนะคะ สวนคอสโมสนะคะ คอสโมสนะคะ มีข้าวด้วย FC ข้าว รวงข้าวสวยงาม ออกจากจุดลานองค์ปู่แล้วก็มีสวนคอสโมสนะคะ เป็นทางเดิน ว้าย ใครเอ่ยนี่ คู่หู คู่หู ป๊าด เอา บลังปองปังมาละเพิ่นนี่ เอา เพิ่นน่ะ หลุดแล้วอันหนึ่ง
ขวา ขวา
สองหนุ่มสาวกำลังยก
โอ้
เฮ้ย อยู่ดีมีแฮงเนาะ
ครับ สุขใจสบายดีครับ
เออ นึกว่าสิไม่มาเด้
โอ้ย <laughs> คึดฮอดอยู่ ข้อยก็ดี
บ่
มันหามาซ่า พอดีติดอันนั้นแหน่นี่นำ ก็เลยกว่าจะแล้วเวียแล้ว โอ้ มีได้
เออ
วันที่ 8 แล้ว ฟ้าวมายันมีทันหมู่อะนะ
เออ
<laughs> บุญประจำปีเฮาเนาะ
จ้า
ครับผม
เสืออยู่ข้างบนนะคะ แขวน
ตอนนี้พี่เสือปีนอยู่ข้างบนนะฮะ เดี๋ยวค่อยคุยตอนลงไปนะครับ
เขาอยู่สูงนะ ตอนนี้อยู่สูง
ตอนนี้ปีนเสาอยู่
มาก ปีนเสา
ตอนนี้ปีนเสาอยู่นะฮะ
เออ ปีนเสา
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ได้ครับ ได้ครับ
เนี่ยค่ะ ยื่นข้างบน อันนี้เป็นของปีที่แล้วนะคะ FC เราก็มาเลือกไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแล้วก็แขวนไซส์ใหญ่จะอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตุ้งติ้งก็อยู่ข้างๆ เล็กๆ สั้นๆ นี่สวยงามมาก
หนึ่ง สอง มีแบบยาว
โอ้ยลมเย็นดีเนาะเสือ เสือลงเสือขึ้นอีกแล้วค่ะ อันนั้นใหญ่ ระวังเด้อ พวงใหญ่จะอยู่ตรงกลางนะคะ FC สโนว์ก่อน เธอ standby หน่อยได้ไหม
เคยปีนต้นมะม่วงฝรั่งที่บ้านบ่อย
นี่ขึ้นแล้วค่ะ รอรอ รอดหรือยังไง อ้าว
มันเด้อเดียงดางนะ
เด้อเดียงดาง เด้อเดียงดาง
จับ
เฮ้ย ประกันยังไม่ขาด
อ่ะ
ใครมา ใครมาข้างหลังน่ะ
โน่นโน่นโน่น
ขึ้นไปทำอะไรสงสัย
สามีมาบอก เอ๊ะ เขาทำอะไรนะ
ยิ้มยิ้ม
เออ เออ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เคยปีนต้นมะม่วงนะเนี่ย
โอ้ ทีมเชียร์
อ้าวนะ คุณสโนว์ปีนขึ้นไปแล้วนะครับ
อ๋อ ไม่ละค่ะ
ทีมเชียร์
พออ้วนมาถ่ายรูปเลยอ่ะพี่สโนว์
เออ มันจะได้แบบให้แบบไวเข้าไง เอา
อ่ะ โอเค
งั้นเดี๋ยวเสือก็ขึ้นไป
เสือกับสโนว์ขึ้น
แข็งแรงขึ้นได้สอง
อย่าวิ่งชนนั่งร้านนะสิบอกให้ คุยพี
พี่สโนว์อันน้อยๆใส่แถวเนี้ย
โอเค แถวนี้เหรอคะ
นั่นแหละ
โอเค
เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนเนาะ เพราะว่า
อ๋อ มันจะเป็นพวงกับพวง
ใช่ เดี๋ยวมันจะไม่ถูก
ไปยืนแหงนซะขนาดนั้น
เออ ไปถ่ายพี่เขาไกลๆ เพราะมันมองเห็นกางเกงเขาขากว้าง
เมื่อกี้ลมมันแรง
แข็งแรงฉันจะโอเค แกก็งงๆแงงๆ เดี๋ยวมันเป็นภาระสำหรับฉันอีกนะเว้ย
เสร็จหมดแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นะคะสำหรับรับชมวันนี้นะคะ เราก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่รับชม อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ